พระคาถาบูชานางกวักหลวงพ่อกวยจุตินทโรเทพเจ้าแห่งสวรรค์บุรีโดดเด่นเป็นเอกทางด้านเมตตามหานิยมค้าขายเป็นเลิศมันภาวนาจเจริญสติเอาเถิดนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ พควโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพขวโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอมเถบเถบมหาเถบเถบสารพัดเถบเถบสวาหะอมเถบเถบมหาเถบเถบสารพัดเถบเถบสวาหะ โอมเทิบเทิบมหาเทิบเทิบสารพัดเทิบเทิบสวาหะโอมเทิบเทิบมหาเทิบเทิบสารพัดเทิบเทิบสวาหะโอมเทิบเทิบมหาเทิบเทิบสารพัดเทิบเทิบสวาหะโอมเทิบเทิบมหาเทิบเทิบสารพัดเทิบเทิบสวาหะ อมเทพรบมหาเทพรบ์สารพัดเทพรบ์สวาหะอมเทพรบ์มหาเทพรบ์สารพัดเทพรบ์สวาหะอมเทพรบ์มหาเทพรบ์สารพัดเทพรบ์สวาหะอมเทพรบ์มหาเทพรบสารพัดเทพรบ์สวาหะ อมเทพรเทพรมหาเทพรเทพรสารพัดเทพรเทพสาวาหะอมเทพรเทพรมหาเทพรเทพรสารพัดเทพรเทพรสวาหะอมเทพรเทพรมหาเทพรเทพรสารพัดเทพรเทพรสวาหะอมเทพรเทพรมหาเทพรเทพรสารพัดเทพรเทพรสวาหะ อมเทพรเทพรมหาเทพรเทพรสารพัดเทพรเทพรสวาหะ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  อมเทพร์เทพร์มหาเทพร์เทพร์สารพัดเทพร์เทพร์สวาหะอมเทพร์เทพร์มหาเทพร์เทพร์สารพัดเทพร์เทพร์สวาหะอมเทพร์เทพร์มหาเทพร์เทพร์สารพัดเทพร์เทพรสวาหะอมเทพร์เทพร์มหาเทพร์เทพร์สารพัดเทพร์เทพร์สวาหะ อมเทพรเทพรมหาเทพรเทพรสารพัดเทพรเทพรสวาหะอมเทพรเทพรมหาเทพรเทพรสารพัดเทพรเทพสวาหะอมเทพรเทพรมหาเทพรเทพรสารพัดเทพรเทพสวาหะอมเทพรเทพรมหาเทพรเทพรสารพัดเทพรเทพสวาหะ อมเทพรบ,บมหาเทพรบ,บ์สารพัดเทพรบ,บ์สวาหะอมเทพรบ์มหาเทพรบ์สารพัดเทพรบ์สวาหะอมเทพรบ์มหาเทพรบ์สารพัดเทพรบ์สวาหะอมเทพรบ์มหาเทพรบ์สารพัดเทพรบ์สวาหะ โอมเทิบเทิบมหาเทิบเทิบสารพัดเทิบเทิบสวาหะโอมเทิบเทิบมหาเทิบเทิบสารพัดเทิบเทิบสวาหะโอมเทิบเทิบมหาเทิบเทิบสารพัดเทิบเทิบสวาหะโอมเทิบเทิบมหาเทิบเทิบสารพัดเทิบเทิบสวาหะ อมเท tamam. พรเทพรมหาเทพรเทพรสารพัดเทพรเทพรสวาหะอมเทพรเทพรมหาเทพรเทพรสารพัดเทพรเทพสวาหะอมเทพรเทพรมหาเทพรเทพรสารพัดเทพรเทพรสวาหะอมเทพรเทพรมหาเทพรเทพรสารพัดเทพรเทพรสวาหะ อมเทพรเทพรมหาเทพรเทพรสารพัดเทพรเทพรสวาหะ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  อมเทพรบ์มหาเทพรบ์สารพัดเทพรบ์สวาหะอมเทพรบ์มหาเทพรบ์สารพัดเทพรบสวาหะอมเทพรบ์มหาเทพรบ์สารพัดเทพรบ์สวาหะอมเทพรบ์มหาเทพรบ์สารพัดเทพรบ์สวาหะ อมเทพรเทพรมหาเทพรเทพรสารพัดเทพรเทพรสวาหะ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  อมเทพรเทพมหาเทพรเทพรสารพัดเทพรเทพสวาหะอมเทพรเทพรมหาเทพรเทพรสารพัดเทพรเทพสวาหะอมเทพรเทพรมหาเทพรเทพรสารพัดเทพรเทพสวาหะอมเทพรเทพรมหาเทพรเทพรสารพัดเทพรเทพรสวาหะ โอมเทิบเทิบมหาเทิบเทิบสารพัดเทิบเทิบสวาหะโอมเทิบเทิบมหาเทิบเทิบสารพัดเทิบเทิบสวาหะโอมเทิบเทิบมหาเทิบเทิบสารพัดเทิบเทิบสวาหะโอมเทิบเทิบมหาเทิบเทิบสารพัดเทิบเทิบสวาหะ โอมเทิบเทิบมหาเทิบเทิบสารพัดเทิบเทิบสวาหะโอมเทิบเทิบมหาเทิบเทิบสารพัดเทิบเทิบสวาหะโอมเทิบเทิบมหาเทิบเทิบสารพัดเทิบเทิบสวาหะโอมเทิบเทิบมหาเทิบเทิบสารพัดเทิบเทิบสวาหะ อมเทพรบ์มหาเทพรบสารพัดเทพรบ์สวาหะอมเทพรบ์มหาเทพรบสารพัดเทพรบ์สวาหะอมเทพรบ์มหาเทพรบสารพัดเทพรบ์สวาหะอมเทพรบ์มหาเทพรบ์สารพัดเทพรบ์สวาหะ อมเทพรบ,บมหาเทพรบ,บ์สารพัดเทพรบ,บ์สวาหะอมเทพรบ์มหาเทพรบ์สารพัดเทพรบ์สวาหะอมเทพรบ์มหาเทพรบ์สารพัดเทพรบสวาหะอมเทพรบ์มหาเทพรบ์สารพัดเทพรบ์สวาหะ อมเทพรเทพรมหาเทพรเทพรสารพัดเทพรเทพรสวาหะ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 โอมเทิบเทิบมหาเทิบเทิบสารพัดเทิบเทิบสวาหะโอมเทิบเทิบมหาเทิบเทิบสารพัดเทิบเทิบสวาหะโอมเทิบเทิบมหาเทิบเทิบสารพัดเทิบเทิบสวาหะโอมเทิบเทิบมหาเทิบเทิบสารพัดเทิบเทิบสวาหะ โอมเทพรเทพรบมหาเทพรเทพรสารพัดเทพรเทพรสวาหะโอมเทพรเทพรมหาเทพรเทพรสารพัดเทพรเทพรสวาหะอมเทพรเทพรมหาเทพรเทพรสารพัดเทพรเทพรสวาหะอมเทพรเทพรมหาเทพรเทพรสารพัดเทพรเทพรสวาหะ อมเทพรเทพรมหาเทพรเทพรสารพัดเทพรเทพรสวาหะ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  อมเทพรเทพรมหาเทพรเทพรสารพัดเทพรเทพรสวาหะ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  โอมเทิบเทิบมหาเทิบเทิบสารพัดเทิบเทิบสวาหะโอมเทิบเทิบมหาเทิบเทิบสารพัดเทิบเทิบสวาหะโอมเทิบเทิบมหาเทิบเทิบสารพัดเทิบเทิบสวาหะโอมเทิบเทิบมหาเทิบเทิบสารพัดเทิบเทิบสวาหะ อมเทพรบ์มหาเทพรบ์สารพัดเทพรบ์สวาหะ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  อมเทพรเทพรมหาเทพรเทพรสารพัดเทพรเทพรสวาหะอมเทพรเทพรมหาเทพรเทพรสารพัดเทพรเทพรสวาหะ